เอาแล้วบอยมึงดูเป็นป่าวะเนี่ย โอ้ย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  คือผมกลัวมัน โอ้โหเขาเลี่ยมชิดมากๆเลยอ่ะ กลัวจะกระเด็น ไม่ได้เลยเดี๋ยวนะ หนูต้องหลบหน่อยนะลองกระเด็นโดนหนูนะ คือมันเลี่ยมชิดมากอะแล้วพลาสติกมัน กลัวจะ
จะโดนองค์ท่าน
ไม่โดนไม่โดนโอ้โห
ไม่หมายความว่าต้องระวังขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่ ผมกลัวกระเด็นเข้าตาเจ๊ต้องระวังด้วย มันชิดมากเลยอะ คือเขาเลี่ยมชิดจริงๆอะ ตัดไม่เข้า คือพลาสติกมันแบบมันชิดจน เดี๋ยวก่อน
ว่าตัวใหม่ อาจจะคมตัวเนี้ย
เอาวางก่อนวางก่อน ไม่ผม ตอนนี้ไม่ใช่หรอกมันเดี๋ยว มันเดินเองแล้วเหยียบเองด้วยฮะมันคมมากมันเหมือนแก้วอ่ะพลาสติกเล็กๆเนี่ย ขอให้แท้เจ้ ไม่ได้
เขาไม่เห็นหน้า
โอ้โห ลุ้นมากมีโอกาสไม่แท้นะเนี่ย ลุ้นไหม ลุ้นนะ น้องลุ้นด้วย
มีโหวตกันแพ้ 56%
ฮะ
แท้ 43
โอ้นี่มีโบสถ์ด้วยเหรอ
ผมเปิดโหวตเลย
เปิดโบสถ์อันนี้เขาเปิดโบสถ์ว่ามีโอกาสแท้กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่คือพระองค์เนี้ยเขาเคยห้อยมาเขาเคยใช้มา แล้วเขาก็ไปเหมือนไปล้างๆนิดนึงไปขัดๆอ่ะ เพราะตามตัวตามพื้นเป็นรอยขูดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เจ้ดู ขูดทั้งเหรียญเลย แต่เมื่อกี้มันอยู่ในเลี่ยมมันมองไม่เห็น แต่เดี๋ยวผมจะไล่ดูก่อนให้แท้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นเศษพวก คล้ายๆขี้กากอะ แต่มันเกิดจากการเป่าไฟ มันเลยขึ้นผด เฮียผมว่าเฮียก็ลุ้นมากกว่าผมอะ ตอนนี้เปิดบวชเป็นเท่าไหร่ละแท้หรือไม่แท้
ตอนนี้โหวตมีคนโหวตมา แพ้ 73%ไม่แพ้ 26
นี่ขนาดผมดูนานขึ้นนะเนี่ยนานขนาดนี้ ยังโหวตว่าแท้มากขึ้นอีกนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมดูเก๊มันไอ้นี่ไปละ แต่อันนี้คือผมพยายามดูให้ละเอียดเพราะว่าเนื่องจากเขาไปแทงตะไบตรงหู อ่ะองค์นี้ 950,000 เนาะ อ่ะผมค้างเฮียก่อน 950,000 โอนก่อนไหม
นะ
เอาเงินสดหรือโอน
ไม่ก็เสร็จ โอนมันก็เข้าบัญชีเลย
โอเคงั้นผมเฮียจดไว้ก่อนนะผมค้างเฮีย 950,000 นะอ่ะผมวางตรงนี้ก่อนยังไม่ได้ยกไปไหน นะ อ่ะต่อองค์นี้เท่าไหร่
จริงๆองค์นี้ราคา ใกล้เคียงเลยนะครับ
อันนี้ต้องต่ำกว่าอันนี้ต้องต่ำกว่า โอ้โห โอ้องค์นี้นี่ผ่านสมรภูมิรบที่ไหนมาเนี่ย น้ำมันเข้า ละลายหมดเลย น้ำเข้าไปกัดพระละลายหมดเลย โอ้โห <laughs> อันนี้คือเป็นพระเนื้อว่านนะครับแล้วก็แท้ด้วย
ตรงนี้ทำอะไรเขาเรียกอะไร
97เป็นหลวงปู่ทวดพระช้างให้แต่เพียงแต่ว่าเขาโดนน้ำละลายหมดเลย อันนี้เป็นหน้าแหงน อ่ะสององค์นี้เท่าไหร่อ่ะสงสัยต้องรวม3องค์แล้วมั้งรุ่นที่ แต่ถ้าทีละองค์ก็ได้แล้วแต่ โอ้โห พังหมดเลย นี่องค์ที่นี่นะหยิบพลาสติกมาสี่ถุงนะ นี่หนึ่งองค์อ่ะผมใส่ถุงพลาสติกก่อน นี่นะถุงพลาสติกนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นไม่ต้องหยิบออกมาอันนั้นไม่ต้องหยิบมานั่น11องค์ครบแล้ว นี่ถุงอยู่นี่
ก็องค์นี้
องค์ไหน โอ้โหดูคอห้อยเด็ด หลวงพ่อปานนี่ ปกติต้องมีผงนะ ผงไม่มีเลยทะลุหมดเลย โอ้โหพระพี่แต่ละองค์นี่ ถ้าเป็นเนื้อว่านนี่เหมือนผ่านสงครามมาเลยนะ
บอกก็ได้องค์เนี้ยผมห้อยอยู่
ใช่ไหมมันน้ำมันเข้าอ่ะใช่ไหมฮะ
เปิดมันรั่ว
นี่ก็น้ำเข้า นี่ก็ละลายหมดเลยนะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับแท้รุ่นเดียวกันแต่คนละพิมพ์ พิมพ์นี้จะแพงกว่า แต่เขาโดนน้ำกัดจนละลายหมดแล้วไม่องค์นี้ ก็โดนน้ำเข้าไปจนละลายเหมือนกัน โอ้โห อันนี้ก็สึกหมดเลย อ่ะ5 องค์6 องค์เนี้ยเฮียเอากี่บาท อ่ะเฮียลองบอกดู อันนี้ไม่เอาชุดนี้ไม่เอาอ่ะ4 องค์นี้เก็บก่อน4 องค์นี้เก็บก่อนจะเหลือทั้งหมด7 องค์นะ เก็บ4 องค์นะอ่ะเป็น10เท่ากับเป็นเก็บเป็น15 องค์นะ7 องค์ก็คือนี่1 2 3 4 5 6 7นะอ่ะ7นี้จบแล้วองค์นี้จบแล้วอ่ะ6 องค์นี้เฮียเอากี่บาท บอกทีเดียวเลยเดี๋ยวผมประเมินดู
ไม่เป็นไรทองไม่กี่ตังค์แล้วเราเลือกผม
เอาทองนี่ไม่กี่ตังค์อันนี้แกะมาละลายหมดอะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
หกองค์นี่ขอ15
ฮะ
15
15นี่คือ
ล้านห้า
ไม่ได้ครับอันนี้อย่างนี้องค์ไม่กี่หมื่นเลย20,000 กว่า
ไม่ใช่
อันนี้มันเสาอากาศธรรมดานะ
ครับ
แล้วหน้าท่านระเบิดหมด <laughs> ท่านดูไม่ได้หรอกอันนี้ก็หลักหมื่น นี่ก็หลักหมื่นนี่ก็หลักหมื่น อันนี้ก็หลักหมื่นนะ มีองค์เนี้ยหลักแสน เท่าไหร่เฮียเอาเท่าไหร่เอาจริงๆเลยเอาแบบจริงๆเลย
โอ้
ผมง่ายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมอย่างเงี้ยผมต่อแบบให้ได้เสียผมไม่แบบมาต่อแต่อันนี้มันห่างเยอะไม่กล้าต่อ
แล้ว มันก็ไม่กล้าเรียกเหมือนกันเพราะว่าองค์เนี้ย อ่า ถ้าเป็นตองเก้า
อันนี้มัน
ก็เปิดนี่ตองแปดเนี่ย
ไม่ใช่สองตัว มีเลขแค่สองตัว
อันนี้88ใช่อันนี้88
ผมไม่พูดตัวเลขนะผมไม่พูดตัวเลขนะเดี๋ยว
ครับไม่เขา
โอเคเดี๋ยวเข้าไปในกล้อง อันนี้มันเลขสองตัวไม่ใช่เลขที่เฮียบอกไม่ใช่ถ้าเป็นเลขอย่างที่บอกอ่ะ ผมเอา ถ้าเลขนั้นเอา อันนี้มันเลขสองตัวไม่ใช่เลขแบบ ตัวท็อปอย่างนั้น นั่นตรงนี้เอาเท่าไหร่เอา
ให้คุณบอยเปิดดีกว่า ผมไม่ว่ากัน
อ่ะ800,000แล้วกัน ตรงนี้800,000นี่950,000 1,750,000ยังไงผมแบบ ถ้าไม่ใช่เลขนี้นะ เหลือ400,000เองนะตอนนี้ ไม่ใช่เลขนี้ นี่องค์หลักหมื่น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 เอง แต่ผมรวมให้800,000กับ950,000เป็น1,750,000จบง่ายๆ
18
18โอเค1,800,000โอนหรือเอาเงินสดครับโอนนะโอเคเดี๋ยวจัดการให้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเฮียบอกเลขบัญชีทางนี้บอกทางนี้โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไม่ไป
อ๋อเฮียไม่ได้เอามาถ่ายรูปอยู่แล้วเหรอโอเคโอเคอ่ะ ถ่ายยังถ่ายผมหรือถ่ายพระ <laughs> โอเคถ่ายแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเฮียบอกเลขบัญชีง่ายกว่าโอเคได้นะ โอเคอ่ะนี่นะเก็บเรียบร้อยนะทั้งหมดเดี๋ยวก่อนนะนับองค์ก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7นะเอากลับไป15โอเค1,800,000โอ้โหก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ โชคดีผมว่าเฮียมีพระเยอะ จริงๆ พอเห็นแค่นี้รู้เลยว่าร้านได้1,800,000แล้วอ่ะเดินดูต่อ แหมทำงานต่อดูสิสวัสดีครับสวัสดีครับมา
ตัวจริงหล่อกว่าตัว
ครับมา
ดูประจำ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมดูให้นะว่าขายได้ไหม
ค่ะ